เอออยากเล่นเอส คิดตามในเรื่องเอออยากเล่นเอแหละแต่เวลาไม่ถึง <laughs> รีบเล่นรีบจบนะ
ここでの目的は果たした。
เป้าหมายที่สำเร็จแล้วพวกเราไม่มีธุระกับที่นี่แล้ว
今から伝えるのは
ที่จะพูดต่อจากนี้คือคำสั่งกัปตัน
最後の船長命令だ。
ในวาระสุดท้าย
よく聞け。
ฟังให้ดีกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว
白ひげ海賊団。最後って
สุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวก่อนสิพ่อ
ちょっと待てよ親父、縁起でもねえ。
พูดเป็นลางไม่ดีเลย
一緒に新世界へ帰るんだろ。
จะกลับไปที่โลกใหม่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
親父。
พ่อ
お前らと俺はここでお別れ。
พวก พวกเจ้ากับพ่อแยกกันตรงนี้ ทุกคนที่มีชีวิตอยู่
全員必ず生きて
ต่อให้ได้
無事新世界へ帰還しろ。
จงกลับไปยังโลกใหม่อย่างปลอดภัย
俺は時代の残党だ。
พ่อเป็นสิ่งค้างยุคสมัย ไม่มีเรือให้พ่อนำไปสู่ยุคสมัยใหม่
新時代に俺の乗り込む船はねえ。行け野郎ども。
ไปซะ พวกเจ้าทุกคน
やだ
ไม่นะพ่อ
船長命令だ。
คำสั่งกัปตันไปกันเถอะ
行くんだよ。ずいぶん長く旅をした。
ฉันเดินทางมายาวนานเหลือเกิน มาตัดสินกันเถอะ
ケリをつけようぜ。
กองทัพเรือ
海軍。親父。
พ่อ
エース、行こう。
เอสไปกันเถอะ
おっさんの覚悟が。
การเตรียมใจของลุงน่ะ
分かってる。
ดูนะ
無駄にはしねえ。
ไม่ทำให้สูญเปล่าหรอก
白ひげを討ち取れ。
สังหารพวกเขาซะ อืม
一つ聞かせろエース。
ขอถามเรื่องหนึ่ง
俺が
มีฉันเป็นพ่อ ดีหรือเปล่า
親父でよかったか。もちろんだ。
มันแน่อยู่แล้ว
ララララララ。
อืม เปิดมาก็ บทเศร้าเลยนะฮะ
なんという失態だ。
ก็
奴らを逃がしてはならんぞ。
เดี๋ยวผมจะอัดแบบนี้ไปรวดเดียวนะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แล้วล่ะ อืม ก็อาจจะรีบๆไม่ได้พูดอะไรนะถึงจะปกถึงปกติไม่ค่อยได้พูดอยู่แล้วก็เถอะ เหมือนได้ดูเกมเพลย์ไปอะ ผมจะอัดยาวๆเลยนะแล้วก็
道を塞いじまうのが早いか。
อืม
氷の壁か。よし、ぶっ壊す。
<laughs>
セカンド。ピストル、ロケット、ピストル、ロケット、ピストル、
โอ้ยไม่ได้
アイスブロックアルチザン。逃がさねえと言ったはずだ。気が相手じゃ凍らねえな。
お前も燃えねえんだ。お互い様だろ。
ちょっとそこどいてくれるか。
โอ้อึดที่ผาย
おっとっと、あれだけ暴れたんだ。もう限界だろう。
止まるわけにはいかねえんだ。
โอ้น่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ย
おっとっと、仕方ねえな。ああ、あれだ。まあいいか。おっとっと、悪く思うなよ。
โดนตรงไหนวะนะอ๋อมันเข้ามาดู
エース、行こう。おっさんの覚悟を無駄にはできねえ。
処刑しろ。
強くなったな、ル
い
つかエースも変えてみせるさ。じゃあまだ今は俺が守ろう。
ชี่โดดไม่ได้ <coughs> วิใช้ได้พี่โอ้ชิบหายละก็จะใช้กับบอสใหญ่เล็กหน่อย เออ อืม
海賊どもを止めろ。誰一人逃がすな。
อืม พ่อพ่อเงาหาย
真っ二つに裂けただろう。まだこんな力を。奴は本気でこのマリンフォードを海に沈めるつもり。
ขอช่วยเอสได้ก็รีบหนีกันเลยกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวแหล่งรวมตัวพวกขี้ขลาดชัดๆตัวกัปตันเป็นอย่างนั้นก็คงช่วยไม่ได้สินะ สุดท้ายหนวดขาวก็เป็นแค่ผู้พ่ายแพ้จากยุคก่อนเท่านั้นเอง เอส ผู้พ่ายแพ้ เอาคำพูดเมื่อกี้ซะ อืม อะไรยุทธมันไอ้นี่ นี่ใช้แม่งเลยไม่ตายใหญ่ด้วย อิบเป็นตัวแอคชั่น ชื่อได้อะไรไม่รู้อะ นี่เตี้ย ตัวเตี้ยต่อยก็ได้เอ้ยนี่กอดแตกด้วย ชิบหายละมาโก้ กูต้องไปช่วยมาโก้ก่อนนะ แต่กูมีคนนี้อยู่อ่ะ เดี๋ยวขอไปช่วยมาโก้ก่อนนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นก็ โดนแน่ โดนแบบไม่ต้องสงสัยอ่ะ อ่า นี่ไง เออ บทจะยึดอาณาเขตนี่มันก็ยึดง่ายเลย โอ้บากี้อีกตัว รีบกำจัดอาไกอินุตก็โอเคแล้วล่ะ
お前じゃ。徹底的正義を執行する。
พี่จ๋าไกลรู้แต่ถ้าเอสไปบังอะนะ เออ ไม่โดน โหเอส อืม นายกล้าหลบเราอ่ะเอส
白ひげは敗北者として死ぬ。
หนวดขาวต้องตายในฐานะผู้พ่ายแพ้
ゴミ山の大将には
ก็เหมาะกับภูเขาขยะดีไม่ใช่หรือไง
あつらい向きじゃろうが。
白ひげはこの時代を救った大海賊だ。
หนวดขาวคือโจรสลัด ผู้ยิ่งใหญ่ที่สร้างยุคสมัยนี้ขึ้นมาชื่อของยุคสมัยนี้คือหนวดขาว
この時代のな
ロギアじゃ言うて油断しちょりゃせん。
ถึงแม้จะเป็นสายโลเกียก็ประมาทเกินไปหรือเปล่า
お前はただの火。
นายมันก็แค่ไฟ
わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。
แต่ฉันเป็นแมกมาที่แผดเผาได้แม้แต่ไฟ เอส
海賊王ゴールドロジャー、
เจ้าแห่งโจรสลัดโกโรเจอร์กับนักปฏิวัติดากอน
革命家ドラゴン。この二人の息子たちが義兄弟とは
ไม่อยากเชื่อว่าลูกๆของ นายสองคนจะเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน
恐れ入ったわい。貴様らの血筋は
สายเลือดของแก
すでに大罪だ。
มันบาปอาหาร
誰を取り逃がそうが、
ถึงคนที่จะปล่อยไปแต่ฉันไม่ปล่อยพวก
貴様ら兄弟だけは
นายสองพี่น้องไม่เด็ดขาด
絶対に逃がさん。よう見ちょれ。
ระวังไว้ให้ดี
おい待て。
เฮ้ยลูฟี่ ฮะ
まだ息はありそうじゃ。
ดูเหมือนยังจะมีลมหายใจอยู่นะ
次こそお前じゃ。
ต่อไปก็ตาแกหมวกฟาง
麦わら。赤犬さん、危ない。
คุณอากินุอันตราย
ネイゴー。
กรงเล็บสุนัขนรก
どれ。
บังอาจ
白ひげ。
หนวดขาว
ごめんな、
ขอโทษนะ
ルフィ。
ดูสิ
エース、
เอส
急いで手当て。
ต้องรีบพาไปรักษา
ちゃんと助けてもらえなくてよ。
ขอโทษด้วยที่ทำให้ช่วยฉันไว้ไม่ได้
すまなかった。
何言ってんだ、
พูดอะไรนะอย่าพูดบ้า
バカなこと言うな。誰か手当てしてくれ。
ใครก็ได้ช่วยรักษา
エースを助けてくれ。
มาช่วยเอสที
無駄だ。
ไม่มีประโยชน์
自分の命
แค่จุดจบของชีวิตตัวเองฉันรู้ดี
の終わりくらいわかる。
ฉันคงไม่ไหวแล้ว
もう持たねえ。
เพราะงั้น
だから、聞けよ、ルフィ。
ฟังนะลูฟี่
何言ってんだ。
พูดอะไรของนายนะ
エース、
เอส จะตายงั้นเลย
死ぬのか。
ก็เคยสัญญาไว้แล้วนี่ว่านายจะไม่ตายเด็ดขาดอะ
約束したじゃねえかよ。お前絶対死なねえって
เคยพูดไว้นี่นะ
言ったじゃねえかよ、エース。
เอส
そうだな。
นั่นสินะ
サボの件とお前みてえな世話の焼ける弟がいなきゃ、俺は生きようとも
ถ้าไม่มีซาโบกับน้องชายที่ไม่ได้เรื่องอย่างนายแล้วก็ ฉันไม่คิดจะมีชีวิตอยู่หรอก เพราะไม่มีใครต้องการแบบนั้น
思わなかった。
มันช่วยไม่ได้
誰もそれを望まねえんだ。仕方ねえ。心残りは
เรื่องค้างคาใจ
一つある。
ก็เรื่องหนึ่ง
お前の夢の果てを見れねえことだ。
คือไม่ได้เห็นปลายทางความฝันของนาย
だけどお前なら必ずやれる。
แต่ถ้าเป็นนายต้องทำสำเร็จแน่ เพราะนายคือน้องของฉันไงล่ะ
俺の弟だ。昔
ตามที่เมื่อก่อนได้สัญญาไว้
誓い合った通り、
ว่าฉันจะไม่เสีย
俺の人生には悔いはない。
ใจกับชีวิตของฉัน
嘘だ、
โกหก
嘘つけ。
โกหกชัดๆ
嘘じゃねえ。
ไม่ได้โกหก
俺が本当に欲しかったものは、
สิ่งที่ฉันอยากได้อย่างจริง ดูท่าไม่ใช่ชื่อเสียง
どうやら名声なんかじゃなかったんだ。俺は
อะไรพวกนั้นหรอก ฉันอยากได้คำตอบของคำถามที่ว่า
生まれてきてもよかったのか。欲しかったのは
ดีแล้วเหรอที่เกิดมาต่างหาก
その答えだった。もう大声も出ね
ถ้าฉันพูดเสียงดังไม่ได้แล้ว
え。ルフィ、
ลูฟี่
俺がこれから言うことを、
หลังจากนี้นายช่วยเอาคำพูดที่ฉันจะพูด
お前、後からみんなに
ต่อไปนี้บอกทุกคนที
伝えてくれ。親父、
ก็
みんな、
ทุกคน
そして
และก็ลูฟี่
ルフィ。
今日までこんなどうしようもねえ俺を、
ถึงแม้ฉันจะเป็นคนที่เฮงซวย
鬼の血を引く
แต่คนมีสายเลือดปีศาจอย่างฉัน
この俺を
จนถึงวันนี้
愛してくれて
ขอบคุณจริงๆ
ありがとう。
ที่มอบความรักให้ฉัน